พวกเจ้ากลับกบิลพัสไปก่อนเถอะนะ ฝากบอกพวกเขาด้วยว่า ข้าจะไปพร้อมกับภิกษุของข้า
กบิลพัสจะต้องมีงานเฉลิมฉลองใหญ่แน่นอน ฮะ ท่านอมาตย์ ท่านคิดอะไรอยู่เหรอ
อ๋อ ข้าดื่มด่ำกับพุทธะทุกชั่วขณะ ช่างสงบและเรียบง่าย เหมือนเมฆที่ล่องลอยบนท้องฟ้า
ข้าชนะความกังวล และชนะความปรารถนา
ข้าเคยเห็นนักบุญหลายคนพ่ายแพ้ความปรารถนาแล้วก็มาเจอท่าน ท่านเป็นอิสระอย่างแท้จริง พลังทางโลกไม่อาจรั้งท่านได้ ข้าอยากอยู่กับท่าน ข้าอยากบวชเป็นภิกษุ ข้าอยากให้ท่านบวชให้ข้าในกบิลพัส หากได้เป็นภิกษุ ชีวิตของข้าจะสมบูรณ์ ฉันนะ เจ้าไม่อยากเป็นภิกษุบ้างเหรอ
ข้าจะเป็นภิกษุได้ยังไง ข้าเป็นลูกคนขับราชรถนะ
ได้สิชนะ บนเส้นทางแห่งความจริงอันสูงสุดนั้น ไม่มีการแบ่งแยก ไม่ว่าสีหรือวรรณะ การแบ่งแยกเป็นเรื่องของทางโลก ไม่เกี่ยวอะไรกับความรู้อันสูงสุดเลย
แปลว่าข้า แต่ว่า ถึงอยากเป็นข้าก็เป็นไม่ได้
ทำไมล่ะ
ข้าไม่อาจตัดสินใจเอง โดยไม่ขออนุญาตเจ้าหญิงยโสธราได้หรอก ตอนที่ข้าส่งท่านไปในป่าและกลับเมืองกบิลพัสข้าเสียใจมาก เจ้าหญิงยโสธราปลอบข้าทั้งที่นาง ก็เจ็บปวดเหมือนกัน นางคอยปลอบโยนข้าเสมอ นางกลายเป็นที่พึ่งเดียวของฝ่าบาทและมเหสี นางเป็นทั้งพ่อและแม่ให้เจ้าชายราหุล ให้ทิ้งนางไว้ลำพัง ในยามยากนะ่ะ ข้าทำไม่ได้หรอก
พวกเจ้าเสียสละอย่างมากเลย ในการค้นหาความจริงอันสูงสุด ข้าเป็นหนี้ยโสธรา
เราขอลาก่อน แล้วเจอกันในกบิลพัส
ชาวบ้านยอมที่จะบวชเป็นพระ แต่เจ้าเคยเห็น ผู้ที่สอนยากกลายเป็นพระไหม ดูนั่น เขากำลังไป พระสงฆ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด